สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มทีมนะครับ เรายังคงติดตามเจ้าปีศาจ เจ้าส้มลายแล้วก็เจ้าวันโวครับกับงานหลวง ที่สามค่ายยักษ์ใหญ่มารวมตัวกันโดยมี ระดับฝีมือ คนขับสุดยอดทั้งนั้นครับแต่ละคนครับแต่ละคัน ทางด้านนู้นวันนี้หกล้อดั้มวิ่งกัน2คันนะฮะ เมื่อเช้ามา3ตอนนี้เหลือ2เนื่องจากคันสีส้ม ยัง เขาว่าเบรกติดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยทำให้หกล้อดั้ม วิ่งกัน2คันครับอ่ะเดี๋ยวจะซูมไปให้หน่อยซูมไปให้ดูทางนู้นหน่อย นะครับวิ่ง2คันแล้วครับต้อมหมอความแล้วก็ ทอทงเราฮานามิเรานี่แหละ ส่วนด้านนู้นเจ้าวันโวครับ ช่างกำลังมาครับ มาประกอบ ตัวเดินให้เจ้าวันโวอยู่ พรุ่งนี้น่าจะ3คันเลยนะ น่าจะได้เห็น3คันทำงานพร้อมกันเลยพรุ่งนี้ กับหกล้อดั้มได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะมา รวมแล้วจะเป็น5คัน6คันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคอยดู วันนี้เห็นแค่นี้ก่อนเห็นหกล้อดั้มวิ่งดินสัก2คันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าหกล้อดั้มจะมาอีก4คันหรือ5คันนี่แหละ ได้ข่าวมา คงจะสนั่น ลั่นบอกันแน่เลยฮะ อ่ะมาดูฝั่งของเจ้าวิสาบ้างครับ ยืนอยู่ตรงนู้นมันเกะกะ แค่นี้ก็มองเห็นเจ้าส้มลายแล้วครับ ถ่ายทีเดียวเห็น2คันเลยมุมนี้ จะได้ไม่ต้องเสียเปรียบ ผู้ชมจะได้เปรียบสิผู้ชมจะได้เปรียบครับ ถ่ายทีเดียวเห็น2คันทำงานคู่กันไปเลยฮะ นี่ มุมนี้เห็นเลย หัวหน้าโจ้ยกำลังตัดนะโยงดินขึ้นมานะฮะ โยงดินขึ้นมาก่อนแล้วอีกสักหน่อยก็จะไปตัดก้นบ่อ ให้เป็นแนวตรงครับ เพราะว่ามันจะต้องทอยดินขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะช่วงนี้ หัวหน้าเราก็เลยทอยดินขึ้นไปกองไว้ก่อน อ่ะตอนนี้เอาออกไปเนี่ย โอ้โหเมื่อคลิปที่แล้ว งัดตอมีแต่ใหญ่ๆให้โชว์ให้ดูเลย มีแต่ตอใหญ่ๆเลยนะที่งัดโชว์อะ ดูดิทางด้านนู้นวิ่ง2คันยังไปได้เยอะเลยนะ นี่ถ้าพรุ่งนี้5คันน่ะโอ้โหผมว่าไม่ใช่มาถึงกลางบ่อเลยเลย ฮะนี่แค่2คันยังมาได้เยอะ นี่งานออกไวดีครับ มานี่คือ มาด้วยใจครับมาช่วยกันครับเพราะว่าเจ้าของงานนี่ ใกล้จะหมดสัญญาแล้ว ก็เลยจะเร่งให้งานจบไวๆก่อนหมดสัญญาว่าจ้างฮะ และอีกอย่างหนึ่งมันติด ช่วงปีใหม่ด้วยถ้ามันไม่มีปีใหม่ ถ้าช่วงนี้ไม่ติดปีใหม่ก็คงทันอยู่แต่ทีนี้มันติด ช่วงปีใหม่ไง ลูกน้องก็ต้องหยุดกัน ก็เลยเร่งกันหน่อยเร่งกันหน่อยเดี๋ยวหลังปีใหม่ก็ ถ้ายังไม่เสร็จก็หลังปีใหม่ก็น่าจะมาทำอีกนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆก็น่าจะเสร็จครับ นี่ แบะให้มันกว้างครับแบะให้มันกว้าง จะได้โยงดินขึ้นมากองไว้ฮะ นี่โอ้โหระดับอาจารย์ระดับหัวหน้า ทำงานนี่ เท่าแก่นี่แทบจะไม่ได้บอกเลยนะ คุยกันสอง คนแล้วก็ทำเลย ระดับอาจารย์ชูกับคุณอาโจ้คุยกันแค่สองคนแล้วก็ทำงานเลย อ่ะลงมาอีกแล้วครับลงมาอีกแล้ว ทำไมไม่เอาสูตรไปนู่นล่ะหรือเอาแค่นี้ก่อน เอานี่ก่อน แบ่งทีละครึ่งไง ไปลงไหนล่ะ นี่น่าจะปวดท้องเยี่ยวหรือเปล่า ทำธุระส่วนตัวก่อน อ่ะด้านนู้นก็วันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าคันละ 30-40 คันนะ40 เที่ยวนะซ่อมหมอความกับทอทงเนี่ย ทางก็เริ่มอยู่ตัวแล้วดูดิ โอ้โหบุงกีนี่ขี้โคลนล้วนๆเลยมันจะไม่ล้นเลยจานชู ดูอะล้นไหมล้นไหมเนี่ยแกก็ค่อยวางนะ
เอ๊ยยายจะตัดดักได้มั้ยอย่างนะ
อ่ะ
โอ้
เบิ้ลเครื่องทำไมล่ะไม่ออกตัวล่ะ
เพราะว่าเรียโชเตียงโครมน้ำมันน่ะ นั่นไง
อ่ะ
แต่ก็
อ๋อ
นู่นมืดไปนู่นโน่น
มันลื่นหมุนแต่ล้อ
มืดตราเนาะ
ช่วยดันท้ายหน่อยอ้าว <laughs> ผมบอกแล้วว่าอุปสรรคนี่คือขี้โคลนนะนี่
เปิดเลย
ถ้าขี้โคลนไหลลงทางเมื่อไหร่ลื่นแน่หมุนติ้วติ้วติ้วแน่
แต่มืดไปนู่น เดี๋ยวนี้แต่จริงๆได้รับวิ่ง ปาน ผมยากเลย
ถ้าหล่นมาก็ต้องเอารถไถมาปาดอีกปาดกันนี่ทางก็ยิ่งต่ำลงชันเข้าไปอีก
รวยเต้แต่ดาโอ้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
นั่นเลย
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
โอ้เนี่ยมันก็จะไปเท่าไหร่
อ้าวอ้าวอ้าวเป็นอะไรล่ะทอทงขึ้นไม่ไหวลื่น โอ้ไอเราก็นั่งยืนคุยอยู่หันมาอีกทีล้อหมุนติ้ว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 เอ้าขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ต้องสับเลนนะ อย่าไปเลนอื่นไม่ได้นะ อ้าวอ้าว ดูครับดูครับดูครับไม่ไปครับหมุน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  โอ้ย
โอ้ช่วยไม่ได้นะ
ถ้าแม็คโครลงไปนี่ จะพาเอาขี้โคลนไปด้วยนะ นี่ทำยังไงล่ะคันนี้ หรือว่าอาจารย์ชูจะลงไป เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งครับถ้าไม่ขึ้นก็ สงสัยจะต้องไปดันท้ายฮะดันขึ้น แล้วไปขูดตรงเอาขี้โคลนตรงนั้นออก อ่ะลองดูอีกเที่ยวหนึ่ง ว่าไง ตอนนี้มันเละไปหมดแล้วครับเห็นไหมฮะ ฮะ มันลื่นมันลื่นนี่ ผมบอกแล้วว่า งานขนขี้โคลนนี่อุปสรรคคือตรงนี้แหละ ทางนั้นมันแข็งอยู่นะ แต่มันขี้โคลนมันไหลลงไปฮะมันทำให้ลื่น อ่ะ เอาอีกทีหนึ่ง ทอทงว่าไง เนี่ยเหมือนงานหลวง เหมือนงานหลวงหัวหน้าโจยครับเห็นไหมฮะพอเวลาขี้โคลนหล่นถนนปุ๊บก็ต้องเอารถไถมาปาดออกปาดออกจนทางวิ่งต่ำลงฮะ นี่สงสัยไปเอารถไถอยู่เหล่าน้อยเรา นี่อาจารย์ชูเราถ้าจะไปนี่ ไปได้ไหมไปดันได้ไหมได้แต่เวลาลงไปนี่ลงไปเนี่ย แท็กที่มันเปื้อนขี้โคลนน่ะมันจะพาทำให้ลื่นไปด้วยต้องขูดอีกเอานี่แกเดินไล่ขี้โคลนเลยนะดู เดินเลยเดินไล่ขี้โคลนไปเลย น้ำก็ไหลไปทางนู้นน่ะ เดินไปนี่ไม่ใช่อะไรหรอก เผื่อได้ปลา เห็นไหมผมว่าแล้ว นี่ เห็นยังเห็นปลาไหม นี่ คนขับแม็คโครนี่เป็นกันแบบนี้ทุกคนหรือเปล่านี่เดินไป พอปลามันรู้สึกมันก็กระเพื่อมขึ้นมา เห็นไหม นี่แกเริ่มเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังช้อนได้ไหม ได้หรือเปล่า อ่ะ เดินกลับมาครับสงสัยจะได้ ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินกลับมาครับดูขี้โคลนนี่ ลึกเสมอเกือบแท็กเลยนะ เสมอเลย เอ๊ะเห็นไหม พอเดินกลับมาปุ๊บขี้โคลนมันไหลลงมาเลยฮะนี่ ผมบอกว่าเดินลงมานะไปช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ขี้โคลนมันจะไหลลงไปนี่เห็นไหม นี่ไหลมาแล้ว อาจารย์ชูจะต้องรีบตักขึ้นนะนี่ เห็นไหมตรงที่หน้าแท็กเนี่ยมันก็เริ่มไหล ขี้โคลนก็ไหลลงไปแล้วครับอ้าว เนี่ยแหละ ผมถึงบอกว่า ลงไปไม่ได้ใจอยากจะช่วยใจจะขาดแต่ลงไปไม่ได้ลงไปก็เป็นอย่างนี้แหละไหม แต่มันก็ต้องเสียเวลาถ้าไม่มีตัวช่วย ก็ต้องลงไปช่วยฮะแต่มันจะเสียเวลาแค่นั้นเองนี่ขนาดเดินแป๊บเดียวขี้โคลนกระเพื่อมลงมาเลยฮะ นี่กว่าจะดึงเอาขี้โคลนออก เราน้อยเรามาแล้วนี่มาปาดออกแล้วครับนี่ เนี่ยแหละ ทีนี้แหละขึ้นได้สบาย ตูดก็ไม่ต้องดันไม่ต้องเสียท้าย ขึ้นได้สบายเลยนี่เอารถไถมาปาดขี้โคลนออกแล้วครับ อ้าวหัวหน้าโจ้ยทำไมเอาเทรลเลอร์มาจอดด้วยล่ะ หรือว่ามันได้เวลาใกล้เลิกงานแล้วเนี่ย สงสัยได้เวลาเลิกงานใกล้เลิกงานแล้วฮะ เหลืออีกไม่นานก็จะเลิกงานแล้วฮะ แอบดูอาจารย์ชูครับอาจารย์ชูช่วงว่างแหนมีการถ่ายคลิปในรถพร้อม หมุนพร้อม <laughs> ยามว่างครับ อ่ะ ปาดเรียบร้อยแล้วดูสิ ขึ้นไหวไหมทีละนี้ แหม ไม่มีปัญหาครับนี่มันลื่นเพราะมีขี้โคลนเฉยๆ อย่าเป็นอันว่าอย่าคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดัมทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ